ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะวันนี้ก็ มีโอกาสกลับเข้ามาในป่าอีกแล้วนะครับตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณสันเขานะฮะดูได้เลยนะทุกคน โอ้โหลมมานะ ช่วงนี้ก็ เป็นหน้าหนาวนะแต่ก็ ช่วงเที่ยงๆบ่ายๆก็จะร้อนนะตอนนี้เหงื่อแตกเต็มแล้วทุกคน วันนี้นะฮะ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปดูบรรยากาศ ในป่านะแล้วก็ผมจะไปทำที่นอนที่พักยังไงก็ อดใจรอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ยังไงก็รอลุ้นไปด้วยกันเนาะไม่รู้บรรยากาศข้างหน้าจะเป็นยังไงโอเคนะเราลุยกันเลย ทุกคน ผมมาเจอ ยางของไม้นะทุกคน นี่ยางของต้นไม้อะไรไม่รู้นะตกนะ นี่เราสามารถทำเป็นเชื้อเพลิงได้ทุกคน เดี๋ยวเอาแค่เศษไปเพราะก้อนใหญ่มันหนัก เอาเศษที่มันตก บริเวณพื้นเนี่ย เดี๋ยวจะลองไปจุดให้ดูนะ ถ้าไปถึง ระหว่างที่ผมเดินมานะผมมาเจอร่องรอย การขุดเป็นวงกลมนะทุกคน ขนาดกว้างเหมือนกันนะทุกคน นี่บนสันเขานะฮะ นี่นะฮะ แค่หมดเลยนะเป็นร่องแบบนี้ เป็นขนาดวงกลมกว้างมากทุกคนเห็นไหมเป็นร่องแบบนี้เลยทุกคน นี่ข้างบนนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งนะทุกคน นี่นะฮะ ข้างบนนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะเป็นร่องแบบนี้นะทุกคน นี่เป็นร่องเป็นวงกลมเลยทุกคน นี่นะผมคิดว่านะเมื่อก่อนน่าจะเป็น ฐาน ที่มั่นของ การสู้รบกันหรือเปล่านะฮะผมเจอหลายจุดเลยครับบริเวณ สันเขาแบบนี้นะฮะ ผมคิดว่าอาจจะเป็น หลุม บังเกอร์นะทุกคน นี่เป็นวงกลมแบบนี้เลยขนาดใหญ่เหมือนกันนะเมื่อก่อนเขาอาจจะรบกัน น่าจะเป็นช่วงสงครามโลกนะฮะ นี่นะฮะเขาจะอาจจะรบกันเขาจะใช้ นี่แหละสันเขานี่แหละเป็นฐานที่มั่นแล้วก็ทำเป็นหลุมบังเกอร์นะเป็นวงกลมขนาดกว้างมากนะคน ผม เดินป่านะผมเจอบ่อยมากครับ บริเวณ สันเขาแบบนี้นะฮะป่าที่นี่นะฮะผมเจอหลายจุดเหมือนกันนะทุกคน มันจะเป็นหลุม เป็นวงกลมแล้วก็เหมือนเป็นร่องขุดนะฮะ ผมคิดว่านะฮะน่าจะเป็นหลุมบังเกอร์ในการสู้รบกันนะสมัยสงครามโลกนะฮะทุกคน นี่นะฮะ นั่นแหละทุกคนเราจะลุยต่อนะอากาศร้อนมากๆเลยทุกคน ครับทุกคน บริเวณที่นี่ก็จะเป็นสันเขานะฮะ ผมเดินสำรวจน้ำ บริเวณ ที่นี่นะทั่วแล้วแต่ผมไม่เจอแหล่งน้ำครับผมเจอแค่จุดนี้จุดเดียวนะ นี่นะ ว่าผมต้อง เตรียมน้ำที่นี่เลยทุกคน แล้วก็จะทำที่พักใกล้ๆกับจุดที่มีน้ำนี่เลยทุกคนน้ำน้อยมากทุกคนสังเกตเลย เล็กนิดเดียวทุกคนนี่ โอ้โห หายากนะช่วงนี้น้ำไม่ค่อยมีละบริเวณสันเขานะฮะมันน่าจะมีตาน้ำบริเวณนี้แหละที่ออกนะ ผมก็จะใช้น้ำตัวนี้แหละหุงข้าวนะ โอเคเดี๋ยวเรามาหุงข้าวกันดีกว่า นี่ครับตอนนี้ผมจะทำ กั้นไว้นะกั้นน้ำฮะแล้วก็เราจะทำร่องน้ำบริเวณนี้แหละ น้ำไม่มีจริงๆนะทุกคน ลำบากเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เราเดินป่าแบบนี้เรามีวิธีแก้ตลอดฮะ ไม่ต้องห่วงนะทุกคน นี่ทุกคนเราจะกั้นแบบนี้ แล้วเราก็จะมีน้ำกิน น้ำใช้ สำหรับการเดินป่า กั้นแบบนี้รอให้มันตกตะกอนก่อน รอให้มันไหลลงบริเวณนี้ ผมก็ได้ไปตัดไม้ไผ่นะ จะทำเป็นนี่แหละ ร่องน้ำ มันต้องมีก้อนหินนะ วาง น่าจะไหลละ น้ำไหลแล้ว น้ำไม่ค่อยใส เดี๋ยวรอให้มัน ใสกว่านี้หน่อย นี่นะครับ อันนี้จะเป็น จุดที่เรา จะมา ตักน้ำนะฮะนี่ มันมี ตาน้ำอยู่บริเวณนี้แหละทุกคน น้ำไหลนิดเดียวนะฮะนี่ผมก็ทำ กั้นน้ำแบบนี้นะทุกคน ก็ใช้ไม้ไผ่นะเป็น ท่อประปา <laughs> นี่แหละทุกคนเดี๋ยวรอให้มันใสกว่านี้นะแล้วผมจะ มาตักน้ำ แล้วหุงข้าวนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เตรียม ไม่ได้ทำที่พักอะไรเลยนะครับ ผมเจอน้ำก่อนเดี๋ยวก็ผมไปหาที่พักก่อนนะครับไปทำที่พักด้วยกันแต่จะตักน้ำหุง สำหรับเตรียมทำกับข้าวหุงข้าวเนาะ ครับตอนนี้นะผมว่าผมจะ มาหุงข้าวนะนี่ข้าวสารของเรานะ หุงข้าวแล้วก็รอน้ำที่นี่นะเอาน้ำจากจุดที่ผมทำไว้เมื่อกี้นะ นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวมาหุงข้าวด้วยกันเนาะ ก็นานพอสมควรนะกว่าจะเต็มนะต้องใช้เวลาหน่อยนะทุกคน ต้องใจเย็นๆนะ ผมลวกตักน้ำนะผมไม่มีน้ำกินแล้วนะทุกคน นี่ น้ำธรรมชาตินะทุกคน ครับตอนนี้นะครับผมก็ ตักน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะ ไป ทำที่พักนะฮะหาที่พักแล้วก็ จะหาจุดที่จะเป็นสันเขานิดๆนะฮะเราไปดูกันนะบริเวณไหนที่เราสามารถทำที่พักได้บ้างนะทุกคนจุดนี้ก็ใกล้สันเขาแล้วนะฮะอาจจะไม่ห่างจากจุดที่มีน้ำสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าถ้าน้ำเราไม่มีเราก็จะมาตักที่นี่นะครับโอเคนะฮะ ผมจะมาทำที่พักบริเวณนี้แหละ เป็นก้อนหินหน่อยนะก้อนหินเยอะมาก คือที่นอนสำหรับค่ำคืนนี้นะทุกคน ไม่ต้องห่วงแล้วทุกคน ที่จริงผมก็เอาเปลมานะแต่ผมไม่อยากนอนเปลละ นอนเปลตลอดอุ้ย มีตัวต่อนะ ไม่รู้ไล่ผมจากไหนเนี่ย เดี๋ยว ไม่ได้ทำอะไรเลยมันไล่ผม นี่นะฮะ เดี๋ยวจะปูนี้ก่อนแล้วก็พาไปดูข้างในกัน ว่าเป็นยังไง เราต้องปูนะฮะไม่ปูนอนไม่ได้ทุกคน ที่พักของเราค่ำคืนนี้นะทุกคน เป็นการทำที่พักแบบ ชั่วคราวนะแบบ คล้ายๆในพรานนะฮะพรานป่าก็จะบางทีก็อาจจะนอนแบบนี้นะฮะ นี่ผมก็ทำ สมัยตอนเด็กๆผมก็ ทำเล่นๆแบบนี้นะทุกคน คิดถึงบรรยากาศเด็กๆเหมือนกัน ทำที่พักเล่นๆนะฮะเอาไว้เล่นนะสร้างบ้านแบบนี้นะ โอ้โห สุดยอดนี่ติดง่ายเห็นไหม ติดง่ายมาก มันเป็นยางนะ ไม่เกี้ย ก่อไฟนะทุกคน ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการก่อไฟอย่างดีเลย ที่จริงมันก็คือแกนของต้นสนนะที่มัน เขาเรียกว่าเจาะ ที่ว่าที่มันแบบนี้นะทุกคนเป็นแกนนะ ติดง่ายนะ ก็ นี่เลยนะครับทุกคน หุงข้าวก่อนนะฮะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมงแล้วนะฮะก็เป็นเวลายามเย็นแล้วนะทุกคน ยังไงก็รอติดตามบรรยากาศที่นี่ไปด้วยกันนะ เราหุงข้าวรอนะฮะ กินอะไรก็รอดูนะกับข้าวก็เตรียมมาบ้างแล้วนะทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค เราจะหุงข้าวให้สุกก่อนเนาะ นี่ทุกคนไอตัวนี้นะที่ผมเอามาด้วยนะเดี๋ยวลองดูนะมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลย ดูนะมันติดไหม ดู มันจะลุกไหม นี่ เห็นไหม นี่ โอ้โหโอ้โหติดแล้วทุกคน เห็นไหมตัวที่ผมเอามาด้วยนะ ที่จริงเป็นยางของไม้ชนิดหนึ่งนะ นี่โอ้โหติดดีมากทุกคนเห็นไหม โอ้โห สุดยอด ตอนนี้เรามาดูข้าวกันนะสุกหรือยัง โอ้ข้าวสุกแล้ว เรามากินข้าวนะเริ่มที่จะหิวข้าวสุดๆเลยตอนนี้ มาครับมากินข้าวด้วยกันนะทุกคน โอ้โหข้าวเยอะมากครับ กินเผื่อพรุ่งนี้นะนี่ เราจะกินแบบง่ายๆนะ เอาน้ำพริกมานะครับทุกคน น้ำพริกตาแดง ร้อนมาก กับแคบหมู กินดิบๆแบบนี้เลยกินแห้งๆไปเลย นะฮะทุกคน ก็ก่อนที่เราจะกินข้าวนะขออธิษฐานก่อนนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะฮะของเรา แต่ละคนก็เชื่อไม่เหมือนกันเนาะ ไม่ว่ากันนะครับ นะครับ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารมื้อนี้พระองค์ประทานให้เรามากินและมีใช้ขอพระเจ้าชำระอาหารนี้สะอาดขอพระเจ้าอวยพรอาหารนี้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณพระองค์พระเจ้าอาเมน มาครับ จิ้มกับน้ำพริกตาแดง อร่อย เวลาอยู่ในป่านะครับกินอะไรก็อร่อยนะคนขอให้มีกินนะครับ ไม่มีกินนี่ลำบาก ตอนนี้นะครับผมก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยทุกคน ก็เวลาก็เย็นลงนะฮะแต่ยังไม่ค่อยมืดนะฮะทุกคน ก็มีเสียงนกนะที่เข้ารังกันนะทุกคน ก็มาดูบรรยากาศที่นี่ไปด้วยกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้จะเป็นยังไง นี่เลยนี่บรรยากาศข้างในนะนี่ จากข้างในที่พักของเรานี่ก็จะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหม อาจจะไม่ค่อยเห็นนะเพราะหลอดไฟมัน อาจจะมืดๆไปหน่อย นี่นะฮะ ที่พักของเราในค่ำคืนนี้ เราจะนอนพักกันตรงนี้เลย <laughs> นั่นแหละครับ ทุกคน มาดูบรรยากาศค่ำคืนนี้ไปด้วยกันนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะหนาวแค่ไหนนะ แต่ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะ มันดูกันอีกที ครับทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ ก็มืด มีเสียง แมลงร้องเต้ไปหมดแล้วไม่รู้ว่าเป็น จักจั่นหรือเปล่าหรือว่าตั๊กแตนอะไรพวกสัตว์เล็กๆน้อยๆฮะ ร้องเต็มป่าเลยครับ ก็ได้บรรยากาศในป่าสุดนะใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นการสร้างที่พักนะฮะ ย้อนยุคนะฮะคิดถึงตอนสมัยเด็กๆนะครับทุกคน ก็จะทำแบบนี้แหละเวลาเล่นกันเนาะ เราก็ทำที่พักแบบนี้นะทุกคน ก็มันก็ป้องกันลมนะฮะระดับหนึ่งนะฮะทุกคน แต่ไม่รู้ว่า กลางคืนมันจะมีน้ำค้างลงหรือเปล่าครับช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะฮะ ก็มาดูบรรยากาศค่ำคืนนี้ไปด้วยกันนะแต่ก็มีใบไม้ปกคลุมบ้างนะข้างบน นั่นแหละมาดูมาลุ้นบรรยากาศ เดี๋ยวก็จะเก็บบรรยากาศโดยรอบอีกนิดหน่อยแล้วก็จะพักผ่อนแล้วทุกคน เพราะว่าก็เริ่มที่จะดึกลงแล้วนะฮะ ก็ผมก็รู้สึกที่ ง่วงแล้วนะฮะทุกคนบรรยากาศตอนนี้ก็ เริ่มที่จะดึกมากๆแล้วนะทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการ มานอนป่าอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน ใครที่ชอบคลิปการเดินป่า นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคนะฮะ เดี๋ยวสักพักก็จะขอตัวพักผ่อนก่อนแล้วนะครับทุกคน ครับทุกคนก็ รู้สึกง่วงนอนแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ ก็คืนนี้นะฮะไม่รู้บรรยากาศจะเป็นยังไงนะก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน ก็ขอตัวก่อนนะครับ เอาไว้พบกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับทุกคน เมื่อคืนอากาศหนาวมากครับทุกคน หลับหลับตื่นตื่นนะนอนไม่หลับจริงๆอากาศเย็นนะในป่าที่นี่นะทุกคน นี่ที่พักของเรานะฮะ เดี๋ยวเช้านี้ก็จะเก็บบรรยากาศบริเวณโดยรอบแล้วก็ ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะก่อนที่เราจะเดินทางกลับนะฮะ ก็อาจจะสายๆนะฮะที่ถ้ากลับนะฮะ เพราะอีกไกลเหมือนกัน นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศคุณผู้ชม โดยรอบนะตื่นมาก็ได้ยินเสียงนกร้องเต็มไปหมดเลยทุกคน บรรยากาศดีมากครับทุกคน อากาศหนาวนะทุกคน ผมก็เลยตัดสินใจก่อไฟนะฮะ ขนาดแดดออกแล้วยังหนาวอยู่นะฮะทุกคน ที่นี่นะครับ เดี๋ยวสักพักผมก็จะเก็บอุปกรณ์สัมภาระเดินทางกลับแล้วนะฮะ ครับ ทุกคนตอนนี้นะผมก็ จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นการเดินป่าคนเดียวอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ ทำที่พักย้อนยุคสมัยเด็กๆนะฮะ ก็นอนเมื่อคืนนะอากาศก็เย็นนะฮะแต่เรามีถุงนอนช่วยได้เยอะเลยทุกคน ก็บรรยากาศแบบนี้นะฮะใครที่ชอบคลิปเดินป่านะฮะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน โอเคนะฮะไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับทุกคนขอบคุณครับ